วัสดีค่ะคินนิตินะคะ วันนี้นะคะคินนิติเนี่ยจะพามาชมเป็นหลวงพ่อโสธร แปดสิบ ปีกรมตำรวจพิมพ์ใหญ่พ่นทรายเนื้อทองคำนั่นเองนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คินนิติเนี่ยรีวิวนำมาให้ชมรีวิวบ่อยๆนะคะ ก็วันนี้พอดีว่าเพิ่งได้เช่าเป็นพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่มานะคะ เป็นพ่นทรายทั้งคู่ก็เลยนำพิมพ์ใหญ่มาให้ชมกันนะคะ เริ่มจากอย่างแรกเลยนะคะ เราก็ดูนะคะเนื้อทองคำนะคะ เราสังเกตพิมพ์นะคะ สังเกตที่พิมพ์ทั้งหน้าแล้วก็หลังนะคะ องค์นี้นะคะมามีพร้อมการ์ดด้วยนะคะ มาพร้อมกล่องนะคะ เอ้ยไม่ใช่มาพร้อมกล่องนะคะ มาพร้อมการ์ดนะคะ ชึบเราก็สั่งเอ่อให้จำพิมพ์ไว้นะคะ พิมพ์ทั้งหน้าแล้วก็หลังแล้วก็สีของทองต่างๆ รายละเอียดนะคะ รายละเอียดที่ด้านบนนะคะนี่นี่จะเป็นแบบผิวของพ่นทรายนะคะ ผิวของพ่นทรายเขาจะเป็นระยิบระยับแบบนี้นะคะ ความสวยนะคะ สีของทองนะคะ เส้นพระศกต่างๆนะคะ นี่นะคะ พระศกเนี่ยก็จะต้องเป็นเม็ดๆคมๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่ ใบหน้านะคะ ก็จะต้องมีความคมชัดนะคะ จมูกจมูกปากตานะคะ ตรงหูด้านข้างนะคะ คินขออนุญาตใช้คำศัพท์ที่เหมือนเป็นแบบเรียกว่าเข้าใจง่ายนะคะ เพื่อง่ายต่อการรีวิวนะคะ แล้วก็ตามแขนนิ้วมือต่างๆนะคะ เราก็สังเกตความคมชัดนะคะ นิ้วมือนะคะ แล้วก็ตามนี่เลยนะแขนเป็นผิวนะคะ เส้นคอต่างๆนะคะ คือเรียกได้ว่าเขาจะมีความคมชัดแล้วก็สวยงามมากๆนะคะ แล้วก็นี่นะคะ ด้านล่างนะคะ จะเขียนว่าโสธรนะคะ รุ่นนี้จะเป็นอ่าจะเป็นพ่นทรายนะคะ คินว่าคินอัดแบบขัดเงาไปด้วยแล้วนะคะ พิมพ์ใหญ่ก็อันไม่ทราบว่าอันไหนน่าจะลงก่อนนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นพ่นทรายนะคะ เดี๋ยวก่อนนะ ให้แสงมันชัดๆ เสียงอู้อี้สุดๆนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็ ชืบ ที่ฐานต่างๆนะคะ เราต้องสังเกตด้วยนะคะ ที่ฐานความคมชัดที่ฐาน แล้วเราก็ต้องดูแบบขนาดขององค์พระนะคะ ว่าขนาดขององค์พระเนี่ยจะต้องแบบเรียกว่า เป็นพิมพ์ของเขาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ด้านหลังที่เส้นพระที่พระศกนะคะ พระศกจะเป็นเม็ดเม็ดกลมเอ่อเป็นเม็ดเม็ดคมคมกลมๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ ปลายเกศยอดเกศต่างๆนะคะ เป็น detail แต่ละ detail นะคะ ชืบสวยงามมากนะคะ แล้วองค์นี้นะคะเขาเลี่ยมกันน้ำมาพอดีนะคะ แล้วก็ ด้านล่างจะเขียนว่าตรแปดสิบปีนะคะ ก็คือตำรวจแปดสิบปีนั่นเองนะคะ รุ่นเอ่อแปดสิบปีกรมตำรวจนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ชึบ คีย์หลักนะคะ ก็คือด้านล่างด้านล่างของเขานะคะ ก็จะมีเขียนอย่างนี้แล้วจะมีเขียนว่า เป็นหมายเลขประจำองค์นะคะ อย่างองค์นี้ก็จะเป็นตัว P นะคะ เห็นตัว P นะคะ P แล้วก็หนึ่งเจ็ด ศูนย์สี่นะคะ เราก็ต้องจำลักษณะตัวเลขนะคะ เราก็จะดูนี่นะคะ ตัว P ที่ตอกไว้ ความคมชัดนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ จะเขียนว่าประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์ตำรวจนะคะ จะเป็นตัวที่นูนๆขึ้นมานะคะ ซึ่งอันนี้นะคะตอนตอนที่เราซื้อเนี่ยเราได้ทำการแกะเพื่อส่องไว้แล้วนะคะ ก็เลยจะเห็นชัดหน่อยรีวิวได้ชัดเจนนะคะ แล้วก็สีของทองสวยมากนะคะ แล้วพิมพ์ใหญ่นะคะ เนื้อทองคำเนี่ยน้ำหนักจะอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดแปด กรัม ส่วนพิมพ์เล็กเนี่ยจะอยู่ประมาณบาทหนึ่งนะคะ วันนี้เรามารีวิวเป็นพิมพ์ใหญ่ที่มาพร้อมการ์ดนะคะ ซึ่งเลขเมื่อกี้นะคะ หนึ่งเจ็ดศูนย์สี่ นะคะ ก็จะต้องตรงกับการ์ดที่เราได้มา ก็คือเขาจะเขียนพระพุทธโสธรพิมพ์ใหญ่นะคะ แล้วก็เลขที่ หนึ่งเจ็ดศูนย์สี่ เหมือนกันตรงกันนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คินนำมารีวิวให้ชมเรื่อยๆนะคะ ก็ท่านไหนมี point เสริมตรงไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ หรือท่านไหนมีหลวงพ่อโสธรแปดสิบปีกรมตำรวจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเงิน เนื้อเงินสามกษัตริย์ เนื้อทองคำ หรือเป็นแบบแบดเหลี่ยมนะคะ คินฐิติก็ยินดีรับเช่านะคะ ทุกเรียกว่าทุกเนื้อเลยนะคะ ทุกพิมพ์ด้วยนะคะ ทองคำพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ขัดเงาพ่นทรายรับหมดนะคะ ก็ท่านไหนนะคะ มีอยากแบ่งปันนะคะ ส่งรูปมาทาง ไลน์ เอส ไอ ที เค หกหกหก หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติ หรือด่วนโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด หก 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 แปด ห้า นะคะ หรือมาที่ร้านนะคะ ชั้นสาม ห้างพันทิพย์งามวงศ์วาน ร้านอยู่โซนใหม่ ร้านอยู่โซนใหม่ตรงกลางเลยนะคะ ร้านเปิดทุกวันนะคะ ก็ท่านไหนอยากมามาแบ่งปันตลับทองกรอบทองพระเครื่องพระทองคำนะคะ คินฐิติก็ยินดีรับเช่าทุกรุ่นเลยวันนี้คินฐิติขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบค่ะ สวัสดีค่ะ